เปิดคำอำลา ฮาร์วีย์ เอลเลียต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ICEPK Sports หรือโจรดูบอลนะครับ ก็อย่างที่รู้กัน ตอนนี้ฮาร์วีย์ เอลเลียตไปเล่นให้กับ แอสตันวิลล่าอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็จะมาเปิดบทความที่ฮาร์วีย์ เอลเลียตได้อำลาสโมสรลิเวอร์พูลไว้ ก็มีดังนี้นะครับ ฮาร์วีย์ เอลเลียตบอกไว้ว่า เมื่อผมย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเก้า มันคือความฝันที่เป็นจริงสำหรับผมและครอบครัว ตั้งแต่เด็กผมเดินทางไปทั่วโลกในฐานะแฟนบอลเพื่อเชียร์ทีมนี้ และไม่ว่าคำพูดไหนก็ไม่อาจอธิบายความรู้สึกได้เลย ตอนที่ผมได้ใส่เสื้อสีแดงอันโด่งดังนั้น ลงสนามครั้งแรกในฐานะนักเตะ ตลอดระยะเวลา หก ปีที่ผ่านมา ผมได้รับประสบการณ์มากมาย และเติบโตจากเด็กอายุ สิบหก ปี จนกลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวในช่วงเวลาที่อยู่กับสโมสร ผมไม่คิดเลยว่าจะได้ลงเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดให้กับทีมที่เป็นความฝันในวัยเด็ก คว้าแชมป์มาแล้ว เจ็ด รายการใหญ่ และที่สำคัญที่สุดคือการเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว กับกลุ่มเพื่อนร่วมทีมพิเศษชุดนี้ ขอบคุณทุกคนในสโมสรที่ต้อนรับผมตั้งแต่วันแรกที่มาถึง และดูแลผมมาตลอด ขอบคุณบอร์ดบริหารและเจอร์เก้นคล็อปที่ช่วยทำให้ความฝันของผมในการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลเป็นจริง ขอบคุณอาร์เน่สล็อต โค้ชและสตาฟทุกคนที่คอยช่วยเหลือช่วยเหลือผมมาตลอด รวมถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคน การได้ลงเล่นเคียงข้างพวกคุณคือเกียรติอย่างอย่างยิ่ง และผมรู้สึกโชคดีที่ได้พบกับเพื่อนแท้มากมายตลอดเส้นทาง ถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ทำให้ผมรู้สึกเป็นหนึ่งของพวกคุณ และคอยสนับสนุนผมเสมอ ไม่ว่าจะช่วงเวลาที่ดีหรือยากลำบาก ผมจะเก็บความผูกพันของเราตลอดไป และลิเวอร์พูลจะอยู่ในใจผมเสมอ ตอนนี้ถึงเวลาสำหรับความท้าทายใหม่ ผมเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน และรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ของอาชีพ การได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้ผมมีโอกาสลงเล่นและพัฒนาตัวเองได้ มากที่สุดคือสิ่งสำคัญ ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกสิ่ง แล้วเจอกันใหม่เร็วๆนี้ ก็เป็น คำอำลาจากเฮนรี่ เอเลียตสู่ ลิเวอร์พูลสู่ โค้ชสตาฟโค้ชโยเกนคล็อปอาร์เนสล็อตหรือแฟนบอล เอเลียตก็พูดไว้ประมาณนี้ ซึ่ง ผมอ่ะเป็นคนที่ชื่นชอบเอเลียตมาก คือ เอเลียตอ่ะ ถึงจะไม่ค่อยได้ลงเล่นมากแต่ เอเลียตก็ลงมาแล้วสร้างสรรค์เกมหรือทำให้รูปเกมเรามันดียิ่งขึ้นอ่ะเพื่อนๆผม ทำให้ผมนึกถึง ตอนที่ ยู ซี แอล ปีที่แล้วที่ เอเลียตลงมาเป็น super sub แทนซาร่าแล้วเอเลียตยิงได้ที่เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงเลกแรกอะ ลูกนั้นแม่ง ผมดีใจมากผมจำได้ตอนที่ผมดูเอเลียตในตอนนั้นผมดีใจมาก ถึงเขาจะไม่ค่อยได้มีเวลาลงเล่นนะแต่ผมคิดว่าเขาก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้เรา คว้าแชมป์ได้ ต่างๆมากมาย คือ เป็นหนึ่งจิ๊กซอว์ที่ พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ใน ซีซั่นที่แล้ว ก็ มาดูอาร์เนสล็อตพูดถึงเอเลียตไว้บ้างดีกว่า อาร์เนสล็อตได้พูดถึงเอเลียตไว้ อาร์เนสล็อตบอกว่า ฮาวิเอเลียต กำลังไปอยู่ในที่ที่ดีมาก กับสโมสรที่เยี่ยมอย่างแอสตันวิลล่า ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย เพราะเขาไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากเท่าไหร่เท่าที่ควรจะได้เมื่อเทียบกับคุณภาพที่เขามี เขาเป็นเด็กดีมาตลอดไม่ใช่แค่ตอนพูดกับแฟนๆว่านี่คือสโมสรของเขา แต่ภายใน ภายในทีมเขาก็แสดงออกแบบนั้นด้วย แม้เขาจะไม่ได้ลงเล่นบ่อยนัก เขาก็ยังทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของสโมสร เขาสมควรได้รับความชมอย่างมากในเรื่องนี้ ก็สล็อตก็ได้พูดไว้ประมาณนี้ว่าเอเลียตเป็นเด็กที่ดีมากถึงจะไม่ค่อยได้ลงแต่ไม่งอแงเลย และเมื่อมีโอกาสได้ลงเขาพร้อมที่จะทำประโยชน์ให้กับ สโมสร ให้กับแฟนบอลให้กับทุกคน เขามีคุณภาพที่ ดีเยี่ยม แต่ เขาได้ลงสนามน้อย ก็อาร์เน สล็อตก็มองว่า เป็นสิ่งที่ดีนะที่ เขาอะได้ไปเล่นกับแอสตันวิลล่าเพื่อเขาอะ จะได้มีโอกาสที่ลงเล่นมากขึ้น เพราะว่าศักยภาพหรือคุณภาพเขาอะ มันไม่ควรเป็นสำรองหรือ หรือไม่ควรได้ลงเล่นน้อยเท่านี้ เขาควรจะได้ลงเล่นมากกว่านี้ อ่า ก็เป็นกำลังใจให้ ฮาวิเอเลียตนะครับ ขอให้ไอเด็กคนนี้มันไปประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากให้แฟนๆตามไปเชียร์เอเลียตด้วย ผมคนหนึ่งแล้วที่จะไม่ลืมเขาแน่นอนเอเลียต คือเป็นเด็กที่ เก่งนะ เก่งในสายตาผมเก่งเลย แล้วก็ ถามว่าเสียใจไหมที่เอเลียตไป มันก็ไม่ได้เสียใจขนาดนั้น แต่ดีใจซะมากกว่าที่เอเลียต จะได้รับโอกาสลงสนามที่บ่อยมากขึ้น กว่านี้เราก็จะได้ดูเขามากขึ้นกว่านี้ ก็ตามไปเชียร์เอเลียตไว้ด้วยนะครับ แต่ว่า อ่าพอจอยอะไรไปดูพอจอยได้พูดถึงเอเลียตบอกว่า ลิเวอร์พูลอ่ะใส่ใส่เงื่อนไขซื้อกลับไปด้วย แล้วก็ส่วน ส่วนแบ่งการขายไว้ในดีลเอเลียตด้วย ก็คือถ้าเอเลียตไปแล้ว ดังแล้วแบบฟอร์มดีขึ้นมา ก็ลิเวอร์พูลก็จะได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ด้วย ก็คือสามารถซื้อกลับ เอเลียตกลับมาด้วย แล้วก็ ถ้าแอสตันวิลล่าขายก็จะได้ส่วนแบ่งด้วย แต่ ผมอยากให้เอเลียตกลับมานะ ขอให้เอเลียตไปมีฟอร์มที่ดีและกลับมาบ้านเราเหมือนเดิม มาแทนซาร่าใน เวลาที่ซาร่าล่วงเลยแล้ว เพราะซาร่าเหลือสัญญาอีกแค่สองปีไม่รู้ว่า จะต่อสัญญาด้วยไหม เพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยแล้ว ก็อยากให้เอเลียตไประเบิดฟอร์ม และ กลับมาบ้านเราดีกว่า กลับมาเป็นตัวแทนโมซาร่า ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ ผมจะดีใจมากผมบอกเลย และเอเลียตมีมาตรฐานที่เล่นได้ดีมากขึ้นเหมือนซาร่า ผมจะดีใจมากเลย ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ แต่ มันก็อาจจะไม่ได้สวยหรูแบบนี้ เอออันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวผมเฉยๆนะครับ ก็อยากให้เขากลับมานะ เพราะว่าเอเลียตเป็นเด็กที่ดี เด็กที่น่ารักเลย ไม่ดื้อไม่อะไร นิสัยดีมาตลอดกับสโมสร ถึงจะมีไปกวนๆมั่งก็เถอะ เออ ไปกวนๆทีมอื่นมั่งแต่ เอเลียตก็ เป็นเด็กที่ดีมากๆเลยสำหรับสโมสรเรานะครับ ก็ไปตามเชียร์เอเลียตกันไปด้วย ก็จบไปเท่านี้ดีกว่า ฝากติดตามช่อง ICEPK SPORTS หรือช่องโจรดูบอลไว้ด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดพลาดตรงไหนหรือยังไงไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วยนะครับพี่ๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ